สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับประเภทของระบบกักเก็บพลังงานกันนะครับ ระบบกักเก็บพลังงานที่ใช้กันอยู่ในประเทศไทย สามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภทได้ ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง ระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ หรือที่เรียกว่า Battery Energy Storage System เป็นระบบกักเก็บพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่มาเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบ โดยแบตเตอรี่จะทำหน้าที่เก็บสะสมพลังงานส่วนเกินจากระบบส่ง โดยการเก็บประจุไว้ในแบตเตอรี่ในช่วงเวลาที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าต่ำเพื่อนำมาใช้จ่ายไฟในช่วงเวลาที่ต้องการ ช่วยลดปัญหาความไม่สม่ำเสมอของการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน ซึ่งระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่จะช่วยลดความผันผวนของกระแสไฟฟ้า และทำให้ระบบสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้มั่นคง และต่อเนื่องยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ สอง โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแบบสูบกลับ หรือที่เรียกว่า Pump Storage Hydro Plant เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่มีเครื่องสูบน้ำ โดยหลักการทำงานคือการนำกระแสไฟฟ้าจากระบบการผลิตในช่วงเวลาที่มีการใช้ไฟฟ้าน้อย มาใช้สูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่มีอยู่ ขึ้นไปเก็บพักไว้ในอ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วปล่อยน้ำลงมา ผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงในแต่ละวัน ข้อที่ สาม ระบบกักเก็บพลังงานด้วยเซลล์เชื้อเพลิง ร่วมกับพลังงานลม หรือที่เรียกว่า Wind Hydrogen Hybrid System เป็นการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบก๊าซไฮโดรเจน โดยเมื่อกังหันลมผลิตไฟฟ้าได้มากเกินความต้องการของระบบ ไฟฟ้าจะถูกนำไปจ่ายให้กับเครื่องแยกน้ำด้วยไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า Electrolyzer ซึ่งจะทำหน้าที่แยกน้ำออกเป็นก๊าซออกซิเจน และก๊าซไฮโดรเจน โดยที่ก๊าซไฮโดรเจนจะถูกนำไปกักเก็บในถังบรรจุ และนำไปผลิตไฟฟ้า โดยผ่านเซลล์เชื้อเพลิง ที่เรียกว่า Hydrogen Fuel Cell เพื่อจ่ายไฟฟ้าในช่วงเวลาที่มีความต้องการไฟฟ้าสูงครับ